สวัสดีครับพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับกับทนายบอลนะครับวันนี้เราจะมาพูด เรื่องปืนกันนะครับว่าปืนปืนลมปืนอัดลมปืน pcp ปืนอัดแก๊สปืนบีบีกันปืนยิงปลาพวกนี้อันไหนผิดกฎหมายบ้างอันไหนถูกกฎหมายบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปนี้ครับ อาวุธปืนหมายถึงนะครับ อาวุธซึ่ง ใส่เครื่องกระสุนปืนโดยวิธีระเบิดหรือกำลังของ แก๊สหรือลมหรือกลไกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอาศัย อำนาจของพลังงาน และส่วนใดส่วนหนึ่งของอาวุธนั้นๆนะครับซึ่งไปทำให้เกิดอันตรายนะครับ แก่ ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินหรือวัสดุอื่นใดนะครับตามมาตราสี่พระราชบัญญัติพรบอาวุธปืนนะครับความหมายดังกล่าวตามมาตราสี่นะครับ จึงหมายถึง อาวุธ ทุกชนิด ซึ่ง ใช้ส่งเครื่องกระสุนปืนโดยวิธีระเบิด หรือกำลังดันของแก๊สหรือลมหรือเครื่องกลไกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งต้องอาศัยอำนาจของพลังงานนะครับนี่คือตามกฎหมาย นะครับ ก็ ปืนที่มีกำลังส่ง แรงอัด ที่แรงๆเช่นอาวุธปืนก็จะเป็นลูกกระสุนนะครับ การทำงานของปืนนะครับปืนที่อัดแก๊สปืน pcp ปืน ปืนลมปืนอัดลมที่เป็นแบบปั๊มนะครับทั้งไทยประดิษฐ์และก็ทั้งเป็นปืนแบบซื้อนะครับซื้อมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพรบอาวุธปืนนะครับ ปืน pcp ผิดกฎหมายเพราะว่ายิงไปแล้วเนี่ยสามารถทำอันตรายได้ ตายได้นะครับอาจตายได้แล้วก็ ปืนอัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยก็ อาจจะเป็นอะไรเป็นอันตรายถึงชีวิตได้อันนี้ก็ผิดกฎหมายตามพรบอาวุธปืนนะครับ ส่วนปืนนะครับส่วนปืนบีบีกันหรือปืนที่ ใช้เล่นทางเกมกีฬาหรือใช้สันทนาการเป็นปืนที่ใช้ลูกกระสุนพลาสติกนะครับตามกฎหมายนี่ไม่ถือว่าเป็น อาวุธปืนตามพรบอาวุธปืนนะครับเป็นเพียงแค่สิ่งเทียมอาวุธปืนเพราะว่ามี ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับสำหรับผู้ที่ ใช้ปืนบีบีกันอยู่หากจะมีการพกพาไปไหนมาไหนก็ต้องเก็บให้มิดชิดนะครับไม่ใช่เอาไปข่มขู่เหมือนที่เป็นข่าวที่ ออกทีวีกันนะครับถ้าหากเราใช้ปืนบีบีกันไปข่มขู่หรือใช้พกพาไปไหนไปไหนทำให้ประชาชนเกิดการตกใจกลัวอันนี้ก็อาจจะโดนจับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นอาวุธปืนเพราะฉะนั้นการพกพาเขาต้องพกให้มิดชิดนะครับใส่กล่องใส่อะไรเก็บให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็อย่างแนะนำว่าอย่าเอาไปใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพราะหากเรานำไปใช้กับคนที่มีปืนจริงนะครับเขาอาจจะยิงสวนกลับมาก็ได้หากเรายกปืนบีบีกันขึ้นเล็งประทับเล็งแล้วก็ เขา คนที่ถือปืนจริงหรือคู่กรณีของเราเนี่ยเขาอาจจะ ยิง ได้โดยอ้างว่าป้องกันตัวเพราะว่า อาวุธปืนบีบีกันมันเหมือนปืนจริงนะครับแยกแยะแทบจะไม่ออกอันนี้เคยมี คำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วเพราะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องปืนและลำกล้อง ปืนที่ชำรุดอันเนี้ยใช้การไม่ได้อันเนี้ยเรามีเก็บไว้ก็ถือว่า เป็นอาวุธปืนนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธปืนมีความมีความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับถึงแม้ว่าปืนจะเป็นปืนที่ชำรุดใช้การไม่ได้ ก็ยังมีความผิดตาม พระราชบัญญัตินี้อยู่นะครับส่วนปืนยิงปลานะครับปืนยิงปลาที่ใช้ลูกศรนะครับไม่ได้มีความหมายตามพรบอาวุธปืนนะครับไม่มีความผิดตามพรบอาวุธปืนแต่จริงๆแล้วปืนยิงปลาก็อันตรายกว่าปืน ปืนปืนปืนลมหรือปืน ปืน pcp นะครับเพราะว่ายิงแล้วตายได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เข้าข่ายตาม ความหมายตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ซึ่งปืนยิงปลาก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นปืนหรือเป็นอาวุธที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการใช้มันใช้ไม่เหมือนกันนะครับแต่หากนำมาใช้ยิงคนก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นอาวุธปืน ตาม พระราชบัญญัติ ปืนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปืน ปืนจริงปืนถูกกฎหมายปืนบีบีกันหรือ ปืน pcp ปืนอัดลมนะครับ หากซื้อนะครับ ปืน pcp ปืนจริงปืนอัดลมนะครับหากซื้อต้องมีการขออนุญาตและให้ได้รับอนุญาตจาก ทางราชการก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ใช้มีและใช้ได้นะครับส่วนปืนบีบีกันหากมีแล้วก็ เก็บ ให้มิดชิดในการที่จะพกพาไปไหนมาไหนนะครับไม่ได้ไม่ต้องเอานำมาตั้งไว้หน้ารถหรือไม่ต้องเอามาพกแบบเปิดเผยแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปืนบีบีกันไม่ได้มีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนก็จริง แต่ว่ามันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ซึ่งมีกฎหมายกำกับไว้นะครับ หากเรานำไปใช้ผิดวิธีก็อาจจะโดนจับเป็นคดีความได้นะครับสำหรับวันนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกร็ดความรู้เรื่องปืนนะครับ คนที่ชอบเล่นปืนก็หาก ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับกระผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ